สวัสดีครับผม เราจะมารีวิวท่อ Shopee กันนะครับ ท่อใบนี้ของ พี เอส นะครับผม ซื้อเนี่ยมาในราคา เจ็ดร้อยบาทครับ นี่ครับ ใส่ได้ไปสั่งได้นะครับผม ราคาไม่แพงครับ ปลายยี่สิบแปด คอยี่สิบห้าครับผม เดี๋ยวจะมาให้ลองฟังเสียงดูนะครับ อ่ะลองสตาร์ทเลยครับผม สักครู่นะครับ อ่าครับ ปิดเลยครับผมปิดเลยครับ ลากรอบไปครับ โอเคครับผม เบิ้ลนะเบิ้ลนะครับ โอเคครับผมรอบตัดทิ้งครับผม โอเคครับ